สมกับจัดจ้านจริงๆเลย สมกับสมชื่อจริงๆเลยเพื่อนๆ ยายชิมแล้วแบบ แบบมันเผ็ดจัดจ้านจริงๆ ถ้าคนไม่กินเผ็ดจะจะออกเผ็ดไปหน่อยนะเพื่อนๆถ้าคนไม่กินเผ็ดนะ แต่คนกินเผ็ดแบบเรานะโอ้โหสมชื่อจัดจ้านจริงๆ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้ฝนตกตก ไม่ได้เข้าสวนนะคะ กินอาหารสำเร็จรูป แกงคั่วหอยใบชะพลูนะคะ มารอชิมกันเด้อ เอาแบบง่ายๆ วันนี้ เอาแบบง่ายๆ ฉีกช่องก็ชมชิมได้เลย มีอะไรมั่งยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวมารอ ชิมพร้อมกัน แทนแทนแทนโอ้โห มีพริกน้ำปลาให้ด้วย หอยเชอรี่ ใบชะพลูชะอม ว้าย อันนี้น่าจะเป็นเครื่องแกง พริกแกง โอเค เขาบอกว่าให้เอาอันนี้แช่น้ำก่อน ใบชะพลูกับชะอม เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ นี่นะคะ ชะอมกับใบชะพลูแช่ไว้แล้ว ส่วนหอยเชอรี่เราก็มาล้างแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องแกงนะคะ เดี๋ยวมารอดูกัน นี่ จริงๆจะกินแกงขี้เหล็กนะ วันนี้ใส่หนังแต่ว่าเอออยากลองอันนี้ก่อน นี่เห็นไหม อันนี้แกงเห็ดเพาะเยอะ แกงผักหวานไข่มดแดงเห็ดเพาะเคยกินไปแล้ว อันนี้ก็เคยกินไปแล้ว ผักหวานปลาลมควัน อันนี้แกงขี้เหล็กหนังจีเนี่ย เมนูต่อไป ไอ้เป็นตาแซ่บเนาะเพื่อนๆเนาะเอ้ยอยู่เมืองนอกอยากกินอะไรก็ได้กินนะ อยู่เมืองไทยหายากนะ เมืองนอกหาง่าย <laughs> มาทีนี้เรามาแกงกันนะคะ ต้มน้ำ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ให้น้ำเดือดเสร็จแล้วก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนี่ เครื่องแกงเขาดูสิ ใส่กระทงกะทิอะไรไปเรียบร้อยอยู่ในนี่แหละ เครื่องแกงเขานะ คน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  ใส่หอยลงไป เดือดแล้วใส่ผักลงไป ชะพลูกับชะอมนะ ก็จะไปเก็บใบแมงลักมาโอ้ยขี้เกียจ เอาแค่นี้แหละเพื่อน ฝนตกตกขี้เกียจออกหนาวหนาวขี้เกียจออก โอ้ยเพื่อนๆชิมแล้วอร่อยอร่อย ไม่ต้องทำเองเลย ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าโอ้โหอร่อยอ่ะเพื่อนๆ เหมือนแกงสดๆเลย เดือดแล้วก็ได้แล้วนะคะ สมกับจัดจ้านจริงๆเลยสมกับสมชื่อจริงๆเลยเพื่อนๆยายชิมแล้วแบบ แบบมันเผ็ดจัดจ้านจริงๆถ้าคนไม่กินเผ็ดจะจะออกเผ็ดไปหน่อยนะเพื่อนๆถ้าคนไม่กินเผ็ดนะ แต่คนกินเผ็ดแบบเรานะโอ้โหสมชื่อจัดจ้านจริงๆนี่เอาไปเติมคือแบบว่าเอาไปเติม คือเขาทำแบบว่าถ้าบ้านเมืองไทยเรานะเอาไปเอาใบชะพลูเติมหน่อยเอาหอยเติมหน่อย ได้เลยอ่ะแบบยังไม่จืดนะเพื่อนๆ แบบมันจัดจ้านจริงๆ เข้มข้นมากเลยนี่ดูดิ คุ้มมากเลยถ้าซื้อไปนะถ้าบ้านเราใบชะพลูก็มีอะไรก็มี เอามาเติมอีกอะนะเพื่อนๆแต่อยู่เมืองนอกมันไม่มีให้เติมเนาะ ไปไปกินกัน ดูดิ เข้มข้นมากเลยเพื่อนนะ มาพาชิม อร่อยเพื่อนๆ ดีจริงๆเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ อยากกินอะไรมีหมด ต้มโคล้งก็อร่อยด้วย บ้านเรานะ เอาใบชะพลูมาใส่หน่อยเอาหอยมาใส่หน่อย ได้เลย ได้กินทั้งครอบครัว ยายกินได้สองรอบนะเนี่ย ของอร่อยไม่ต้องกินเยอะ อืม ก่อนหน้านี้สาคูไส้หมูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆค่ะ ไข่เต่า <laughs> อร่อยจริงเด้อไม่ได้โกหก ไปลองหากินดู ใน Shopee ก็มีขายนะคะ เพจก็ตามชื่อเลย จัดจานอาหารไทยนะ อืม เท่าที่ยายชิมมานะอร่อยทุกอย่างเลยนะ แกงอันนี้ยายก็ไม่รู้กี่ นานแล้วแหละเพิ่งเคยได้กินอีกทีนึง เคยกินอยู่แต่สมัยนู้น ยี่สิบกว่าปีแล้วคุณเพื่อนเด้อ ยี่สิบกว่าปีแล้วเคยกิน อืม ป่ะแค่นี้แหละคุณเพื่อนนะ สดน้ำร้อนๆแล้ววันหลังจะพากินแกงหนังเด้อ แกงหนังเดี๋ยวจะไปขุดฟันสิงโตมาใส่ด้วย อืม ไปขุดฟันสิงโตมาใส่ให้มันได้เยอะๆ อืม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ